สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องที่รักของฉัน พี่น้องมุสลิมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Muslim Academy และอีกตอนหนึ่งในซีรีส์ของเรา พระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักของฉันในอิสลาม ฉันขอแนะนำให้ท่านรู้จักกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตอนนี้ด้วยพระนามของพระองค์อัสซุบบูห์ อัสซุบบูห์ อัสซุบบูห์ ซุบฮานัลลอฮ์ ช่างเป็นพระนามที่วิจิตรจากพระนามต่างๆของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และทุกพระนามของพระองค์ล้วนวิจิตร อัสซุบบูห์ มีคำแปลภาษาอังกฤษสำหรับคำนี้หรือไม่ เพื่ออธิบายความหมาย อัสซุบบูห์ หมายถึงผู้ทรงบริสุทธิ์จากข้อบกพร่องทั้งปวง จากความบกพร่องและตำหนิทั้งหลาย ดังนั้นพระองค์ไม่ใช่แค่สมบูรณ์แบบอย่างที่สุด แต่สมบูรณ์แบบในรูปแบบที่เหนือจินตนาการของมนุษย์ และความสมบูรณ์แบบนี้ดำรงอยู่อย่างนิรันดร์ มีมาแต่เดิมและคงอยู่ตลอดไป อัสซุบบูห์ และอัสซุบบูห์ ยังหมายถึงผู้ซึ่งการตัสบีห์ ซึ่งคือการเมื่อเราสรรเสริญอัลลอฮ์และเทิดทูนพระองค์ และยำเกรงพระองค์ จะถูกมุ่งตรงไปที่พระองค์ เมื่อเรากล่าวว่า ซุบฮานัลลอฮ์ เรากำลังเทิดทูนและสรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสซุบบูห์ ซุบฮานัลลอฮ์ ดังนั้นสองแนวคิดนี้มาจากความหมายของซุบบูห์ ผู้ทรงบริสุทธิ์จากข้อบกพร่องและตำหนิใดๆ ในรูปแบบที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ และเป็นนิรันดร์ และยังเป็นผู้ซึ่งการตัสบีห์ทั้งหลายมีไว้เพื่อพระองค์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ว้าว และทำไมจะไม่ เพราะพระองค์ทำทุกอย่างเพื่อเรา พระองค์สร้างสรรพสิ่ง ใครอื่นอีกเล่าที่ควรได้รับการสรรเสริญ ใครอื่นอีกเล่าที่ควรได้รับการเทิดทูน เฉกเช่นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ควรได้รับการสรรเสริญ และควรได้รับการเทิดทูน ตอนนี้ดูอาบทนี้หรือพระนามนี้ อัสซุบบูห์ ยังพบได้ในบทดูอาในการขอพรและการรำลึกที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ศาสนทูตคนสุดท้ายได้สอนเราเมื่อเราปฏิบัติซอลัตโดยเฉพาะอย่างยิ่งในท่าสุญูดให้กล่าวว่า อัสซุบบูห์ เป็นหนึ่งในพระนามที่เรากล่าวถึงในดูอาของการขอพรเมื่อเราอยู่ในท่าสุญูดและบางทีในตอนต่อไปเราสามารถพูดถึงดูอาบทนี้และขยายความเกี่ยวกับมัน แต่พระนามนี้เป็นหนึ่งในพระนามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยใช้เมื่อท่านอยู่ในท่าสุญูดเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัสซุบบูห์ ฉันขอฝากพระนามนี้จากบรรดาพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไว้กับท่าน และแนะนำให้ท่านรู้จักอัลลอฮ์มากขึ้นจนกว่าจะพบกันใหม่ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์